สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลาย ไม่รู้เบื่อหรือยังนะครับการเปิดอันนี้ของผมเนี่ยก็ทุกคลิปก็จะเปิดด้วยคำพูดนี้นะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนจำได้แหละครับว่าถ้าเปิดคลิปนี้มาได้ยินเสียงแบบนี้เนี่ยก็คือช่อง OverReview ของผมคิดดูแล้วกันทำอะไรมันต้องมีกิมมิคเพราะไม่ได้หรอกเด็กสมัยเนี่ยมันเก่งกันทุกคนนะฮะเราจะต้องสร้างกิมมิคให้กับตัวเองนิดนึงละกันก็ขำๆมาฮาไปแล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่โคตรจะสิ้นหวังเลยในเรื่องดราก้อนบอลเลยเนี่ยเพราะถ้าใครติดตามการ์ตูนอย่างดราก้อนบอลนะครับก็น่าจะจำกันได้แหละครับว่าการ์ตูนดราก้อนบอลเลยเนี่ยเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่มีการต่อสู้เนี่ยมากมายหลายหนมีศัตรูที่แข็งแกร่งเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งบางทีเนี่ยพวกโกคูเนี่ยก็ยังพอมีโอกาสที่จะสู้ศัตรูแข็งแกร่งพวกนี้ได้นะครับแต่ก็บางทีเลยเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะมีหวังนะฮะในการที่จะต่อสู้ได้ซึ่งหนนี้ใน saga ล่าสุดเลยเนี่ยถ้าไม่นับว่ามีบิลเนี่ยคอยเป็น backup ข้างหลังอยู่เนี่ยบอกเลยแหละครับว่าถ้ามีแค่โกคูกับเบจิต้าแค่เท่านั้นสองคนเลยเนี่ยบอกเลยมันโคตรจะสิ้นหวังเลยนะครับแต่เนื่องจากว่ายังมีบิลมีเทวดาหลายคนเนี่ยที่ยัง backup อยู่ด้านหลังนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันสิ้นหวังจริงๆแต่ว่าไม่ได้สิ้นหวังแบบเหมือนสมัยก่อนๆที่ผมเนี่ยจะทำคลิปในวันนี้วันนี้เลยเนี่ยก็เลยมาจัดอันดับนะครับห้าเหตุการณ์ที่โคตรจะสิ้นหวังที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลนะครับงั้นเรามาดูดีกว่านะครับห้าเหตุการณ์ที่ผมยกมาในวันนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์ไหนที่คุณคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าโอ้โหแม่งโคตรสิ้นหวังเลยผมดูในตอนนั้นรู้สึกใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับโกคูเนี่ยจะสามารถชนะศัตรูได้หรือเปล่าเพราะศัตรูเนี่ยมันโคตรแข็งแกร่งเลยงั้นเรามาดูดีกว่าห้าเหตุการณ์นี้จะมีเหตุการณ์ใดกันบ้างอ่ะงั้นมาเริ่มที่เหตุการณ์แรกกันเลยนะครับก็คือเหตุการณ์ที่โกคูสู้กับยำฉาเอ้ยไม่ใช่คนละเหตุการณ์แหมขอปล่อยมุกหน่อยละกันก่อนที่จะเริ่มกันจริงจังนะครับอ่ะมาเริ่มที่เหตุการณ์แรกก็คือโกคูปะทะกับราชาพิโกโลคือเหตุการณ์ตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากๆในเรื่องดราก้อนบอลนะครับราชาพิโกโลเนี่ยพวกโกคูก็ได้รับเรื่องราวมาแล้วครับถึงความเก่งความเทพของเฮียแกในสมัยก่อนนะครับก่อนที่ถูกขังลงหม้อไฟฟ้าไปและทีนี้เนี่ยอาจารย์ของโกคูเลยเนี่ยก็คือผู้เฒ่าเต่านะครับได้ตายไปโดยราชาพิโกโลนะครับแล้วก็ราชาพิโกโลเนี่ยก็กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งนะครับพร้อมกับทำลายนะครับเทพเจ้ามังกรนะครับแล้วก็ยึดอำนาจนะครับและต้องการที่จะปกครองโลกซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทุกความหวังเลยเนี่ยมันแทบจะไม่เหลือเลยนะครับในตอนนั้นเลยเนี่ยก็มีความหวังฝากไว้ที่เทนชิงฮังนะครับกับโกคูเพียงแค่สองคนเท่านั้นแต่ถ้าเอาจริงๆเลยเนี่ยถ้าเรามองในมุมของเทนชิงฮังนะครับคือเทนชิงฮังคิดว่าโกคูเนี่ยมันตายไปแล้วด้วยนะครับในตอนนั้นเลยเนี่ยจึงทำให้ทุกความหวังเนี่ยตกไปอยู่ที่เทนชิงฮังนะครับเทนชิงฮังเลยเนี่ยก็เลยไปฝึกวิชาผนึกมารนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าการที่จะต่อกรกับราชาพิโกโลในตอนนั้นโดยการสู้ตัวตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้แน่นอนและพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถพลาดได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าพลาดเลยเนี่ยโลกก็จะถึงจุดจบนะครับเพราะว่าไอราชาพิโกโลเนี่ยมันดันกินนะครับดราก้อนบอลไปได้นะครับจึงทำให้ไม่มีดราก้อนบอลเนี่ยในการขอพรให้ชุบชีวิตคนอื่นขึ้นมาแล้วนะครับคิดดูแล้วกันว่ามันโคตรสิ้นหวังแค่ไหนนะครับแล้วก็ความกดดันที่มีทั้งหมดเนี่ยที่ส่งมาถึงเทนชิงฮังนะครับจึงนับได้ว่า saga นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง saga นะครับที่เป็นความกดดันนะครับเรียกได้ว่าไม่มีหวังเลยแหละที่จะทำให้โลกเนี่ยสามารถกลับมาได้นะครับในช่วงแรกๆของดราก้อนบอลเลย มาที่เหตุการณ์ที่สองราดิชบุกโลกซึ่งแน่นอนแหละว่าหลายคนนะครับก็น่าจะพุ่งเป้าไปที่เบจิต้าบุกโลกหรือนัปปะบุกโลกนะครับแต่สำหรับผมเลยเนี่ยผมนับว่าตอนราดิชบุกโลกเนี่ยอันนั้นน่ะโคตรสิ้นหวังของจริงเลยนะครับเพราะว่าคนที่เก่งที่สุดในโลกนะตอนนั้นเลยเนี่ยก็จะมีแค่โกคูกับพิโกโลใช่ไหมครับแต่ไอราดิชเลยเนี่ยมันมาเนี่ยมันเก่งกว่าเยอะเลยนะครับเพราะว่าโกคูกับพิโกโลตอนนั้นมีพลังอยู่แค่สามร้อยกว่าๆเท่านั้นแต่ราดิชนะครับพลังมันล่อไปพันกว่าเลยนะครับแถมเป็นมนุษย์ต่างดาวชาวไซย่าที่โหดสัตว์รัสเซียด้วยนะครับนี่ขนาดพี่ราดิชเลยเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นลิงยักษ์นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ต่อสู้กันไปนะครับอย่างสิ้นหวังโดยแท้จริงนะครับก็ต้องสละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อที่จะให้พิโกโลเลยเนี่ยจัดการตนเองแล้วก็พี่ชายตัวเองอย่างราดิชนะครับคิดดูว่าสิ้นหวังแค่ไหนนะครับกับการต่อสู้กับชาวไซย่าหนึ่งคนที่ถือว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เก่งเท่ากับนับปากกับเบจิต้านะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าพอรู้ว่ามีนับปากกับเบจิต้ามาอีกเนี่ยโหความสิ้นหวังเนี่ยมันยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง saga สำหรับผมนะที่มันแบบว่าสิ้นหวังนะครับในเรื่องดราก้อนบอลมาที่เหตุการณ์ที่สามปะทะกับฟรีเซอร์ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถ้าพูดถึงบอสดราก้อนบอลคนไหนเนี่ยที่มันแบบเก่งมากๆเป็นตำนานมากๆเลยเนี่ยก็ทุกคนนะครับต้องยกนิ้วกลางเฮ้ยนิ้วโป้งเนี่ยให้กับฟรีเซอร์อย่างแน่นอนด้วยความที่พี่แกเนี่ยเก่งเก่งเหลือเกินนะครับสำหรับฟรีเซอร์เลยเนี่ยพี่แกเนี่ยสามารถอัพตัวเองได้นะครับจากร่างหนึ่งไปร่างสองร่างสามนะครับซึ่งแต่ละคนเลยเนี่ยก็เริ่มจะสิ้นหวังแล้วแหละครับว่าพี่แกเนี่ยมันจะอัพพลังเนี่ยมากไปไหนนะครับคืออัพไปเรื่อยๆนะครับพวกโกคูเนี่ยไม่สามารถสู้ได้จริงๆเลยนะครับขนาดว่าโกคูเนี่ยสามารถรวบรวมพลังจนเป็นบอลเกงกินะครับจัดการกับฟรีเซอร์ไปได้แล้วในตอนนั้นนะครับแต่ฟรีเซอร์มันก็ยังไม่ตายนะครับมันยังสามารถมาจัดการนะครับฆ่าคุริลินนะครับสามเณรทองคำเนี่ยลงไปได้นะครับพี่ตูแล้วกันว่าความสิ้นหวังเนี่ยมันมากแค่ไหนถ้าโกคูเนี่ยไม่โกรธจนสามารถเป็น super ไซย่าได้เนี่ยบอกเลยแหละครับว่ามันไม่มีหนทางจริงๆเลยนะที่จะสามารถชนะเจ้าฟรีเซอร์เนี่ยปีศาจร้ายในเรื่องดราก้อนบอลได้มาเหตุการณ์ที่สี่โลกอนาคตของทรังค์ซึ่งถ้าใครนะครับติดตาม side story ของทรังค์นะครับจะรู้เลยแหละครับว่าโลกอนาคตของทรังค์เนี่ยมันเป็นอะไรที่สิ้นหวังมากๆพ่อก็ตายนะครับอาจารย์ตนเองอย่างโกฮังก็ตายนะครับหรือทุกคนเนี่ยที่เป็นชาวไซย่าคนแข็งแกร่งเนี่ยตายหมดเลยทุกความหวังของโลกนะครับต้องมาฝากไว้กับทรังค์นะครับเด็กหนุ่มชาวไซย่าเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับกับการสู้นะครับกับมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบเจ็ดและหมายเลขสิบแปดนะครับที่สองคนนี้เนี่ยมีการต่อสู้ด้วยที่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะครับเอาง่ายๆนะพลังของสองคนนั้นเนี่ยมันไม่เป็นอะไรเลยคือทั้งเนี่ยเกือบตัดสินใจนะครับก็คือไปสู้กับหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบแปดเนี่ยโดยแบบว่าไม่คิดอะไรและคือตายเป็นตายเนี่ยหลายครั้งมากๆแต่ถ้าเขายังไม่มีแม่เขาอยู่เนี่ยผมคิดว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะพลีชีพนะครับโดยการยอมตายก็เป็นไปได้ก็คิดดูแล้วกันมันสิ้นหวังแค่ไหนนะครับอาจารย์ตัวเองตายใช่ไหมดราก้อนบอลก็ไม่มีอีกเพราะว่าพิโกโลตายแล้วนะครับขนาดถั่วเซียนเนี่ยสิ่งที่จะช่วยแบบให้ตัวเองเนี่ยกลับมาฟื้นฟูพลังเนี่ยยังหมดเลยแล้วกันนะครับคิดดูแล้วกันว่าความสิ้นหวังตรงเนี่ยทรังเนี่ยแบกรับมากแค่ไหนนะครับถ้าใครยังเถียงว่าซาก้านี้เนี่ยมันโคตรจะไม่สิ้นหวังเลยเนี่ยผมบอกเลยแหละครับว่าคุณดูยังไงมันไม่สิ้นหวังไอเนี่ยมันโคตรสิ้นหวังของจริงมาที่ครั้งที่ห้าซาก้าจอมมารบู หลายคนก็คงจะคิดแหละครับว่าซาก้าจอมมารบูมันขำๆไม่ใช่เหรอมันไม่เห็นจะสิ้นหวังอะไรเลยอันนี้แหละโคตรสิ้นหวังของจริงนะครับอ่ะคุณลองนึกภาพตามผมเลยนะณขณะนั้นเลยเนี่ยทุกคนนะครับต้องฝากความหวังไว้ที่เด็กสองคนที่ไม่เคยฝึกอะไรจริงจังมาก่อนอาจจะมีความเทพจากพ่อแม่ที่ให้มาทางสายเลือดนะครับก็คือเป็น super ไซย่าได้คิดดูแล้วกันเบจิต้าก็ตายโกคูก็ตายโกฮังก็ตายคือตอนแรกพวกเขาคิดว่าโกฮังตายนะคือทุกคนตายหมดเลยคนเก่งๆเนี่ยไม่มีใครเนี่ยจะสามารถมาสู้ได้แต่โลกเนี่ยต้องมาฝากความหวังไว้กับโกเทนกับทรังนะครับในการฟิวชั่นกันเจอกับจอมมารบูนะครับคิดดูแล้วกันว่ามันสิ้นหวังแค่ไหนขนาดพิกโกโลเลยเนี่ยคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีนะครับคนที่แบบว่าไม่น่าจะแบบว่าทนอะไรกับไอเด็กสองเวนเนี่ยมันก็ต้องทนนะครับเพราะว่าโลกมันสิ้นหวังจริงๆคือถ้าไม่มีทรังกับโกเทนในการช่วยยื้อเวลานะตอนนั้นผมบอกเลยแหละครับว่ามันเป็นความชิบหายมากๆเลยนะครับซึ่งไอเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่สิ้นหวังแต่หลายคนเนี่ยมักจะมองข้ามไปเพราะว่าในซาก้านั้นเนี่ยมันจะเน้นมุกตลกมุกฮาเยอะใช่ไหมครับซึ่งผมเข้าใจเลยแหละครับแต่ถ้าเรามองแบบจริงๆเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆสำหรับเด็กสองคนนะครับในการแบกรับความกดดันนี้ไว้ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นห้าเหตุการณ์นะครับที่โคตรจะสิ้นหวังนะคะในเรื่องดราก้อนบอลนะครับหลายคนอาจจะแย้งมาบ้างนะครับว่าผมว่าตอนบิลบุกโลกมันก็สิ้นหวังนะหรือตอนศึกประชันพลังมันก็สิ้นหวังนะครับซึ่งจริงๆไอ้พวกนั้นน่ะผมยังไม่ถือว่านับว่าสิ้นหวังเท่ากับเหตุการณ์ที่ผมยกมาในวันนี้นะครับอย่างเช่นในศึกประชันพลังอย่างเนี้ยหลายคนบอกสิ้นหวังใช่ไหมเพราะว่าจักรวาลจะโดนลบนะฮะแต่หลายคนอย่าลืมนะครับว่าตอนที่พวกโกคูไปสู้เนี่ยมันก็มีความพร้อมในการไปสู้นะครับมันคิดว่ามันเนี่ยเก่งที่สุดแล้วในการที่ไปสู้คนอื่นนะครับมันเป็นโกคูร่างบลูได้หรือเบจิต้าเป็นร่างบลูได้เนี่ยที่พลังแบบระดับเทพขนาดนั้นเนี่ยมันไปเนี่ยมันก็ไปด้วยความหวังแหละครับว่าจะชนะนะครับคือมันไม่ได้สิ้นไม้ไร้ต่ออะไรขนาดที่เราคิดว่ามันไม่สามารถชนะได้เลยนะครับมันจึงไม่ได้สิ้นหวังขนาดนั้นก็แล้วแต่ความคิดละกันว่าเหตุการณ์ไหนนะครับก็อย่างเหมือนเดิมเลยนะครับก็ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยคิดว่าห้าซาก้าที่คุณคิดว่าโอ้โหมันโคตรสิ้นหวังสำหรับผมเลยเนี่ยคุณก็ลองยกตัวอย่างมาแล้วกันนะสักสามซาก้าก็ได้ถ้าขี้เกียจนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณแชร์คลิปนี้ก็ได้นะครับแชร์ได้แชร์เลยนะครับและสำหรับใครที่ชอบสินค้าเกี่ยวกับ Dragon Ball นะครับฟิกเกอร์โมเดลเกี่ยวกับ Dragon Ball นะครับสามารถไปกดติดตามได้แฟนเพจผม OverReview Dragon Ball ฝากกดติดตามเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ